ฟุ้ง พูดมาตั้งแต่หัวงอกหัวดำเป็นเทปเป็นอะไรเป็นตั้งเยอะตั้งแยะ สภาวะจริงก็แค่ตัวธรรมไม่ใช่ตัวใช่ตน เราบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ตบเดี๋ยวนั้นให้ปากเลือดเลยกลัวจะเอาตำรวจมาจับเราเข้าคุก หาเราทำร้ายร่างกาย อะไรเป็นสมมุติอะไรเป็นวิมุตติอยู่ดีๆก็พูดคำของพระเจ้ามาเป็นตรรกะแล้วมันเป็นเช่นนั้น มันไม่เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงไม่เกิดความเบื่อหน่าย ก็พูดก็ถูกไปหมดเนี่ย
แล้วทำอย่างไรมันถึงจะเบื่อหน่ายครับ
นั่นไงพิจารณาอยู่เนืองๆไงเห็นความจริงไงมันใช่ตัวใช่ตนไหมอ่ะ ต้องเห็นมันไม่ใช่ตัวใช่ตนสภาวะมันถึงจะละ มันถึงจะเบื่อสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตน อันนี้มันไหลตามเห็นมันไหลตามไหมเห็นไหมเนี่ยมันไอ้นี่มันวิ่งแล้วพาเราไหลอ่ะมันเห็นไหมหรือมันรับเอาเข้ามาเนี่ยแล้วเรากลายเป็นตัวพอใจไม่พอใจนะเห็นไหม ถ้าเห็นอยู่เนืองๆทั้งวันทั้งนั้นนะเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเบื่อหน่าย
อืม
ความรู้สึกมันก็จะขาดลงนั่นแหละ มันถึงจะเรียกว่าความเบื่อหน่ายคลายความเบื่อหน่าย ถึงจะกำหนดเป็น อันนี้ต้องไปเข้าคอร์สเข้าไปแล้วไปนั่งซื่อบื้อติดสมาธิ ออกมาก็ไม่วิปัสสนาคนสอนก็ไม่ออกมาให้เป็นวิปัสสนาจะไปวิปัสสนาอย่างนั้นเอาให้มันได้ก่อน เอาให้มันนิ่ง พอมันออกไปถลับไปทางฤทธิ์ไปเลย พอครูบาอาจารย์โอ้โหไปนั่นใครไป มีฤทธิ์ยังไงไอ้พวกลูกศิษย์นี่น้ำหูน้ำตาไหลปิติเกิดโอ้อาจารย์กูเก่ง แม่ชีเก่งอาจารย์แม่ครูเก่ง แม่ครูก็เลยบอกเอ้ามึงก็เข้าไปหาจิตเดิมจิตแท้ไงจิตเดิมจิตแท้ก็มีสภาพรู้ ติดคาอยู่นี่อีกกี่ชาติ ติดอย่างนี้เนี่ยอวิชชามาล็อกไว้
อืม ลึกซึ้งครับ เบื่อสิ่งที่ตัวเองรู้มันถึงจะสละตัวรู้
ใช่ไง ก็อะไรตัวไหนมันเป็นเสือกรู้ล่ะมันตัวเสือกรู้อ่ะ รู้นะ เก่งนักอ่ะตัวไหนจับมันได้ไหมมันมีตัวตนให้จับแล้วไง มันก็มีอยู่สองอย่างอ่ะเป็นรูปกับนามทำไมเป็นรูปกับมันเสือกไปรู้รูปมันเสือกไปรู้นาม แล้วไอ้ตัวที่เสือกรู้นามเป็นยังไงมันมีสภาพอะไร ก็สภาพรู้ไง มันถึงได้มี แล้วไม่ทิ้งสภาพรู้ให้มันล็อกเฉยๆเลยให้อวิชชามันล็อกไว้ แล้วบอกว่าเป็นอรหันต์จะพูดว่าเป็นอะไรก็ช่าง จะชื่ออะไรก็ช่างมันเป็นแค่สมมติบัญญัติ คนที่เขารู้จริงมันไม่จำเป็นต้องมีชื่อหรอก อยู่ดีๆเราคิดแล้วพระอาจารย์คิดว่าเป็นพระอาจารย์เป็นพระอรหันต์เนี่ยปามาธรรมจะปรับให้เป็นปาราชิกตัวเองไม่มีความรู้ดีอะไรสักหน่อย กรรมชนิดเรียกว่าตัวเองอะ ข้างหน้าจะได้ทำแท้จริงก็ไม่ได้เพราะขัดธรรมขัดสัจธรรม สัจธรรมของคนรู้จะออกมาก็ออกมาไม่ได้เงียบไม่พูดพอรู้คุยกับเด็กที่ไม่รู้เรื่อง จะพูดไปกับมันทำไม
ค่ะ
บายบายดีกว่าไม่คุยด้วย
อาจารย์